เย้ กลับเข้าสู่ The Hunt ถ้าใช่ได้เกิดนะครับในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับแชมป์ของเราเอาจริงๆแล้วคุณผู้ชมอาจจะยังรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกเขาไม่มากนักเพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ
จ้า ครับนะ
casting แล้วก็พูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับเพลงสักเท่าไหร่
ครับ ครับ
ในช่วงนี้เราก็คุยกันแบบเบาๆสบายๆเพราะอย่างนั้นถามแต่ละคนดีกว่าแต่ละคนใครเรียนอยู่ที่ไหนทำอะไรกันบ้างเริ่มจากกิ๊กกี้เลยครับ
ครับ ไม่ ครับ ไอ้น้องกิกกี้
กิกกี้เรียนอยู่ที่นานาชาติไพโอเนียนะครับ
ครับ
เรียนอยู่ Year ten ครับ
Year ten นี่คือมอะไรฮะ
ประมาณมสาม
มสามน้องยังเด็กฮะ
เหมาะอันนี้นานานาทะนานาชาติ
ไพโอเนียอาคาชาครับ
ฮะ
ครับผมก็คชาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับผมปีหนึ่งครับ สาขาภาพยนตร์ครับ
อ่าเรียนฟิล์มเด็กฟิล์มเด็กฟิล์มเด็กฟิล์ม
อ๋อเรียนภาพยนตร์นะ อ่ะน้องเบลครับ
เบลเรียนที่มรังสิตเหมือนกันค่ะแต่ว่าอยู่ปีสองคณะ
ครับ ครับ
นิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
โอ้นี่ตรงสายงานบันเทิงเลยแต่ว่าเออลูกเกดฝากบอกว่าหยุดเอาผมมาเขี่ยปากสักทีได้ไหม
ครับ
เพราะนั่งแล้วขี้เกียจหลบมากอ่ะแบตนะครับ
ครับ ไปครับ
ขอบคุณแบตมากครับครับ
ไปจะไม่ได้พูด
เลย อ่าฮะเรียนที่ไหนฮะ
เรียนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะครับ
อ๋อ
หลังแกมมี่หลังแกมมี่
เด็กหลังบ้าน
อยู่ปีสี่ครับ
ฮะ
ก็เรียนบริหารครับ บริหารร่างกายครับ
โอ้โหโอ้โห ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวน้องผมไม่ได้ตั้งใจ
ไอเด็กคนนี้ไอเด็กคนนี้มัน
น้องผมไม่ได้ตั้งใจ
มันเอามันเอา มันเอา
ครับก็
นี่เรียนปีสี่แล้วครับเนี่ย
ครับผม
โอ้นี่ถ้าอยู่ปกติเดินเข้ามหาลัยไม่ใส่ชุดนักศึกษาคนว่านี่ว่าคณบดี กันแล้วครับ
ก็เรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งครับ เรียนที่
เยี่ยมมากกันครับ
เรียนที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังครับ ก็เรียนอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ กลุ่มวิชานิเทศศิลป์สาขาภาพยนตร์และวิดีโอครับ
โอ้ทำไมคณะชื่อยาวเหลือเกินมีเรื่องต้องจำเยอะเหลือเกินอ่ะมาแล้วครับ
ครับผมเบนก็เรียนอยู่ที่อ่ามหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับจังหวัดพิษณุโลก
ครับ อ๋อ
ครับผมนี่ไกลเลย
ครับ
ครับผมคณะมนุษยศาสตร์นะครับสาขาดุริยางคศาสตร์สากลครับเอกกีตาร์คลาสสิกครับ
อ๋อ
นี่ สาวเยอะอะไรนี่สาวเยอะ
สาวเยอะจริงครับน้องเกดครับ
ลูกเกดครับ
เคยนี่เคยทิ้งแบบว่าการป้องกันแชมป์เพื่อไปสอบเลย
ใช่
รักการเรียนจริงๆครับที่ไหนครับ
ปีหนึ่งมหาลัยศรีปทุมค่ะ
ครับ
คณะนิเทศศาสตร์วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
ไม่ คึกคืนคึกคืนทำไมเราสองคนคึกคืนทำไม
ฮะ น่ารักชอบ
อ๋อเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ละคนนี่วัยรุ่นกันทั้งนั้น
จ้ะ
มันต้องมีฉายาที่เพื่อนตั้งให้
อ่า
เออแบบว่าเพื่อนสนิทเลยเรียกแล้วต้องเป็นหันเลย
ครับ
อย่างแบตเนี่ยครับ
ทำไมครับ
ก็จะเรียกสั้นๆว่าไอ้เจ้าอะไรเงี้ย
ไอ้เจ้า กันนะครับมันต้องมีฉายา
ก็ฉายาที่เพื่อนเรียกกันก็ไอ้นายาว
ไอ้หน้ายาว
ไอ้นายาว ไอ้นามะละกอ
อ่า
ไอ้แห้ง
ไอ้แห้ง
แต่ตอนนี้ก็โดนตอนนี้เพื่อนจะแซวกัน The Hunt อะไร
อ๋อกัน The Hunt
แซวมากเลยช่วงนี้
กัน The Hunt กัน The Hunt คุณละครับมีฉายาไหม
ไอ้ห้อยครับ
ไอ้ห้อย
คือจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ห้อยแค่ปากแผ่นล่างมันมีลักษณะย้อยลง
ห้อย
นิดนึง
นั่นแหละเขาเรียกว่าห้อยเขาเรียกว่าห้อย ลูกเกดนะครับ คุณต้องมีฉายา
ค่ะ ก็มีหลายอย่างค่ะ มีตุ๊กตาด้วย แล้วก็ไอ้ดำก็มีไอ้ห้อยก็มีค่ะ
อ๋อโอ้ตั้งดำตั้งห้อย
ค่ะ
นี่ออกแรงพี่พี่การทำซ้อน มาน้องเบลกันบ้างฉายาน้องเบลนะครับ
เยอะมากด้วย
อ่าเอาขอเอาสักสองสามอัน
ขาใหญ่ ปลาทอง ปัญญาอ่อน
อ่าพอพอพอเลยครับพอเลยครับพอเลยครับ อย่าแย่งนั้น เพราะว่าสังสังคมที่เบลอยู่ไม่ค่อยโอเคเลยนะ เป็นพวกล้อเล่นกับอวัยวะคนอื่นตลอดเวลาคชาแล้วครับฉายาคุณ
ก็ ตอนมัธยมเพื่อนจะเรียกไอ้จืดนะฮะ
ไอ้จืด
จืด
เขาเป็นเด็กขายเต้าหู้
เด็กขายเต้าหู้อ๋อคือเหมือนคือเหมือนไอ้เจกแม้ว่าคุณจะเห็นหน้าพวกเขาในทีวีไม่กี่สัปดาห์นะครับ แต่ก็เรียกว่าพวกเขานี่ก็มีแฟนคลับกันมาเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
นะครับและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมสามารถส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับให้กับพวกเขาได้ทาง เอส เอ็ม เอส ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ ชอบใครเชียร์ใครนี่ก็พิมพ์กันมาเลย แล้วก็ส่งกันมาเลยว่าอย่างนั้น
ครับ
อ่ะมาทางนี้กันบ้างเพราะว่าอยู่ตรงนั้นผม เหมือนเหม็นขยะสดมากๆย้ำมาตรงนี้ดีกว่า แต่ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่า เอส เอ็ม เอส ที่ให้กำลังใจพวกเขาเนี่ยไม่มีผลต่อคะแนนใดๆทั้งนั้นนะครับอ่ะแต่ตอนนี้ครูอูเนี่ยมีโจทย์สำคัญให้พวกเขาได้เตรียมตัวก่อน
ครับ
อ่ะครูเชิญครับ
ค่ะ จริงๆก็การ casting ของเรามันก็เป็นแค่ step หนึ่งเองของการกระบวนการการเป็นนักร้องนะคะ อยากให้ ขั้นตอนต่อไปคืออยากให้น้องๆเนี่ยลองขึ้นเวทีจริง ๆนะคะ เราจะรู้เลยว่าไม่ใช่พวกพี่ที่คอมเมนต์หรือ cast เรา แต่จะเป็นคนดูจริง ๆ ที่จะเห็นพวกเราแล้วก็คอมเมนต์เราด้วยเสียงปรบมือหรือว่าสายตาที่เหยียดหยาม หรือว่าสายตาที่ชื่นชมนะคะ ก็โจทย์ก็คือว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะจะจัดงาน Playfest ขึ้นที่สยามสแควร์ซอยสามซึ่งจะมีศิลปินมากมายที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จมีแฟนคลับมากมายนะคะ ก็เป็นโจทย์ที่อยากให้น้องๆไปขึ้นเวทีกับพี่ๆเขาจริง ๆ แล้วลองแสดงศักยภาพที่เรามีให้เต็มที่แล้วก็พี่จะรอดูว่าผลจะออกมาเป็นยังไงดีไหมคะพี่ๆ
ดีครับ
พี่น้องหมูค่ะ
โอ้เรียกว่าถ้าถ้าการร้องเพลงเป็นอาชีพครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกงานเลย
ครับ
และแน่นอนครับต้องขอบคุณ casting director ทั้งสามท่านนะครับครูเป็นจิตอนักมณีครับ
ขอบคุณครับพี่โอ
พี่หนึ่งนรวิทย์และพี่มามลากันอีกครับสัปดาห์หน้าเราจะกลับมานะครับบรรยากาศตรงนี้เปลี่ยนแน่นอนจะต้องเหลือคนสุดท้ายคนเดียวที่คนที่ใช่ที่สุดนะครับนี่เราทุกคนลากันเลยครับกับ The Hunt
ถ้าใช่ได้เกิดสวัสดีครับ
The Hunt ถ้าใช่ได้เกิด